ชมรมชาวสมุทรปราการร่วมบริจาค 500,000 บาท เพื่อพัฒนาศูนย์ทันตกรรม โรงพยาบาลสมุทรปราการ เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยด้านทันตกรรมที่เพิ่มจำนวนขึ้น ชมรมชาวสมุทรปราการ โดยพลเอกบุญเกิดวาดวารี ประธานชมรมพร้อมด้วยสมาชิกของชมรมที่ประกอบไปด้วยนายสุดใจ จิรยาภากร ประธานบริหารบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัด นางบุญไทยตั้งเด่นชัย กรรมการบริหารห้างส่วนจำกัดเด่นชัยปากน้ำ นายธนกิจปิยสิรินันท์ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นายวิโรจน์เตียวแสงสุข ประธานคณะกตตรสภ.บางบ่อกรรมการบริหารบริษัท DK Printing จำกัด ดร.สังวาลเกตงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ร่วมมอบเงินจำนวน 500,000 บาทให้กับโรงพยาบาลสมุทรปราการ เพื่อพัฒนาศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางและปรับปรุงคลินิกทันตกรรมของโรงพยาบาล โดยมีนายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการ พร้อมคณะแพทย์ผู้บริหารโรงพยาบาลเป็นตัวแทนเข้ารับมอบ โดยเงินจำนวนดังกล่าวสมาชิกของชมรมชาวสมุทรปราการที่ประกอบไปด้วยนักธุรกิจและผู้ประกอบการที่มีจิตเป็นกุศลร่วมบริจาคตามรายนามดังนี้ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจำนวน 100,000 บาท คุณกอบชัยอ่อนมณีวันจำนวน 100,000 บาท คุณเด่นตรง คุณบุญไทยตั้งเด่นชัยห้างส่วนจำกัดเด่นชัยปากน้ำจำนวน 100,000 บาท คุณกันติพจน์จิรุศาสตร์จำนวน 50,000 บาท คุณวิโรจน์เตียวแสงสุขบริษัท DK Printing จำนวน 40,000 บาท คุณกรกฤตอนันคธรรมจำนวน 20,000 บาท คุณบรรยงอนันคธรรมจำนวน 20,000 บาท ชมรมชาวสมุทรปราการจำนวน 50,000 บาท และพลเอกบุญเกิดวาดวารีจำนวน 20,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 500,000 บาท
เก็บภาพ ต้องถามเมื่อเช้าได้คุยกันแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
18
ที่ไหน
ก็ไม่เป็นไร19ก็
บูด
วัน
ไม่บูดแล้วครับงานนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับกล้องใหญ่เลย
24 25 ตุลา เสาร์อาทิตย์
เอาแกทำไมไม่ตรงวันล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ตรงวันบ้าบ้าบอ
ว่างครับว่างไปร้านเรียน
ครับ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 พี่ไปตามเลยผม ที่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน